แนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับ ผมกายนะครับ เป็นเจ้าของร้าน SON GA Coffee Slow Bar UD Town ครับ
เล่าที่มาที่ไปของร้านให้ฟังหน่อยครับ
ที่มาที่ไปของร้านนะครับ เป็นความชอบในการดื่มกาแฟครับ ก็เลยศึกษาเรื่องเกี่ยวกับกาแฟทำให้เปิดร้าน slow bar ครับผม
อันนี้เปิดมานานหรือยังครับ
ที่ UD เปิดมา 1 เดือนแล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็เปิดที่ริมฟุตบาทครับ ประมาณ 4-5 เดือนได้ครับ
ปกติลูกค้าที่มาสั่งเนี่ยเขาจะสั่งเป็นพวกน้ำอะไรครับ
ส่วนมากจะเป็นกาแฟพวกอเมริกาโน่ครับที่ขายดีก็เป็นพวกลาเต้อะไรพวกนี้ครับแต่ก่อนทำงานออฟฟิศครับแล้วก็ศึกษาเรื่องเมล็ดกาแฟไปในตัวด้วยประมาณปีกว่าครับศึกษาก่อนที่จะมาเปิดร้าน
เมล็ดกาแฟพวกสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพวกสายพันธุ์เรื่องการ process เรื่องการหมักการเก็บเกี่ยวอะไรประมาณนี้ครับมันจะมีเมล็ดที่เป็นพรีเมียมอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยลองได้ดื่มครับ
ที่ร้านใช้สายพันธุ์อะไร เมล็ด
เป็นอาราบิก้าครับมีทั่วไปครับต่างประเทศก็มีในไทยก็มีครับแล้วแต่สวนเขาจะทำเมล็ดกาแฟให้มันเป็นแบบไหนอย่างอาจจะมีกลิ่นดอกไม้มีกลิ่นน้ำผึ้งไหมเป็นโทนช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยครับ ร้านนี้หลักๆเลยจะเป็น อเมริกาโน่นะครับที่เป็นกาแฟเพราะว่าเมล็ดค่อนข้างดีแล้วก็ถ้าไม่มีกาแฟเลยจะเป็นชาไทยที่ขายดีมากครับในร้านนี้ครับผมมันจะมีความเข้มข้นของในตัวชาเองที่ผมได้ผสมใบชาเองแล้วก็ test เองกว่าจะได้สูตรนี้ออกมาครับพ่อค้าจะชอบเป็น drip มากกว่าครับในส่วนตัวครับเพราะว่ามันจะได้รสชาติของกาแฟจริงๆครับผม
อยากให้เชิญชวนใครที่แบบอยากจะลองกาแฟร้านเรา
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกคนนะครับมากินกาแฟที่ร้านผมได้นะครับมาสอบถามศึกษาเรื่องเมล็ดกาแฟอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมเมล็ดกาแฟที่เป็นพรีเมียมจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองได้ชิมครับผมเชิญชวนครับที่ UD TOWN ครับศูนย์อาหารครับผม